อดีตไม่สำคัญแต่ปัจจุบันเปลี่ยนรถแล้ว
อันนี้บันทึกไว้เยอะๆเพราะว่าที่พูดอะเล่าจากเขาคงเรื่องจริง
เฮ้ยเอ็มถ่ายอะไรเนี่ย
เอ้ยไม่ได้ถ่ายผมยืนก่อนออกเฉยๆพี่
ก่อนออกอะไรแล้วทำไมกล้องต้องมาทางนี้ด้วย
เอ้ยไม่มีผมผมถนัดแบบนี้ ไม่มีพี่ไม่มีอะไรเลย
นี่มาเคลียร์ก่อนเลย จะหนีไปหาอีนี่เหรอ อีนี่น้ำก็แค่ตัวประกอบกระจอกงอกง่อย คิดจะแย่งคนอื่นเหรอฮะหยิกเลยทำไม
นี่คุณขา
อะไร
ของแบบนี้เขาไม่ต้องแย่งหรอกค่ะ ถ้าเขาจะรักยื่นนมใหญ่ ๆเขาก็รัก
แน่ถ้าเขาจะรักอยู่เฉยๆเขาก็รัก
อยู่เฉยๆเขาก็รักค่ะ ไม่ต้องแย่ง
แล้วฮะปากดี อย่างนี้มันต้องโดนตบเฮ้ยไปเข้ามาสิ ฉันจะตบแก
มาเลย มาเลย
โดนแน่ๆเฮ้ยหลบเหรอหลบเหรอโอ้ยตบพลาด
เฮ้ย โอ้โห
เธอตบฉันไม่ได้หรอก
ตบแป๊บเดียวตบแป๊บเดียวมีศัตรูพืชเลย
อะไรอ่ะ
เพีย
ได้ไหม
เอาเอาแล้วเดี๋ยวนะโอ้ยตัวแรกใส่มาแล้วอะหนักแล้วพวกมึงอะ
คิดเลยนะ ตัวต่อไปคิดเลยนะ
เตรียมนะ เตรียมจะเอาแล้วนะ
คิดเลยไอ้นี่ฉันตบพลาด ฉันตบไปโดนปริเยสเหรอเนี่ย
ก็ใช่อะสิ
หลบไป ฉันจะตบแก
มาเลยเข้ามาเลย
แกต้องโดนตบฉัน
อย่าอย่าทะเลาะกัน
อะไรเอ่ย
ลุ้นลุ้น
อ๋อคิดอะไรไม่ออกเลยทีเนี้ย หูยทำไมหนักจังอะ
เอาจะตบพลาด
นี่ตบแบบนี้จอดเรือได้เลย
อะไรอะ
เสียงดังเป๊ะ
เฮ้ย
ไม่ได้อะ
เอาแล้ว
ได้อยู่ได้อยู่
เธอพลาดอีกแล้วนะ
ฉันพลาดสองคนแล้วไม่ได้แล้วฉันจะตบแกให้ได้วันนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงมึงจะถามกูทำไมกูก็นึกกูอยู่เนี่ยแล้วกูตัวสุดท้าย
ก็มึงพูดก่อนมาพี่ว่าทำยังไงเนี่ย
เร็วๆตบเลยอย่าให้มันคิดนาน
ทำไมไม่คิดตั้งแต่ตอนซ้อมไอ้นี่อีมาริแกโดนฉันแน่
เข้ามาเลย
ไม่ต้องหลบนะ
มา มีกับเขาไหม
เน้นมาก
เฮ้ย
อ้าวมีไหมเนี่ย
เฮ้ยเอางี้ดีกว่ามีตังค์ไหม
ทำอะไร
เอามานี่เดี๋ยวพี่ขายให้มุกหนึ่ง
ลองลองดูของก่อนดูของก่อน
ลอง รีวิว
ดูของก่อนดูของก่อน
ดูของก่อน
ให้มีอะไรอ่ะ
ป๊อปพวกโอ้โหได้ขนมไหว้พระจันทร์เลย
ขนมอะไร
เปี๊ยะ
เอาป่ะซื้อป่ะ
เอาว่าว่า
เออเออลองดูไหมลองดูไหม
เท่าไหร่เท่าไหร่แพงป่ะ
แพงป่ะครับ
ไม่เป็นไรให้ฟรีกูแล้วแต่
ให้ฟรีให้ฟรี
เฮ้ยอีกรอบอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยววัดเดี๋ยววัดเสียงห้าเลย
แล้วแต่จะเอาอีกรอบก็ได้
มามามา
โหไอ้นี่ทุ่มทุน
มาพร้อมนะพร้อม
แกต้องโดนฉันตอบอีมาลิ
มาเลย
โอ้โห
โอ้โห ไม่น่ามาอีกรอบเลยอะ ตบไม่เหมือนเดิมเลย
มันคืออะไรอะ
โอ้โหได้ขนมไหว้พระจันทร์เลย
ขนมอะไรวะ
ขนมอะไรวะ ไม่รู้จริงขนมเปี๊ยะเออเปี๊ยะ โอ้โห
เสียของมาก
เสียของไม่เอาเสียของเอาเอาตังค์ไปก็ดูน่าเกลียด
โอ้ยเนี่ยไม่อยากจะบ่นเลยเจ็บมือมากเลยอะ
ยังมีตัวสุดท้ายยังมีตัวสุดท้าย
อะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่เธอพูดว่าอะไรนะ
เจ็บมือ
และหน้าเนี่ยแสบไม่พูดถึงแล้วนะ
มันเป็นการแสดง
โอเคเดี๋ยวเราดูตัวสุดท้าย
มาเลยคุณซามไว
อีมาลิ
มา
ครั้งนี้ฉันโมโหจัดเลยฉันโมโหจัดเลยแกต้องโดนฉันแน่ๆอีมาลิ
เธอพลาดสามรอบแล้ว เข้ามา
เดี๋ยว ไม่ต้องหลบ มา กูนึกออกแล้วมา
ได้แน่นี่ได้แน่
อีมาลิ
อุ้ย
ฉันโมโหตบสองมือ
อุ้ยอุ้ยอุ้ยช็อกเลย
เป็นยังไง
สตัน
ตบตบซะได้ที่ตักทรายเลย
อะไร
พลั่ว
เผาได้เลย
โอ้ หลบหลบไป อีมาลิจะ
อย่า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 